มาแล้วนะครับสำหรับ m i X Active นะครับ สองพันยี่สิบหก นะครับ โฉมใหม่นะครับ รุ่นใหม่นี้นะครับ อัปเกรดเพิ่มมาหลายอย่างครับ บอกเลยว่าคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับคันนี้จะมารีวิวในเรื่องของการอัปเกรดนะครับ แล้วก็ชุดแต่งของคันนี้นะครับ ที่ได้ไปบ้างนะครับ รับรองว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอนครับ โดยค่าตัวของ m i X Active ครับยังเท่าเดิมอยู่ครับอยู่ที่สำหรับสีขาวมุกนะครับ อยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนหกพันบาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันคร่าวๆนะครับ เบื้องต้นนะครับ ข้างหน้าก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ bi-beam แอล อี ดี เหมือนเช่นเคยนะครับอ่าแล้วก็พร้อมโลโก้ Isuzu นะครับ กระจังหน้าโทนตัดดำนะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของการอัปเกรดด้านในกันเลยครับ ในส่วนฟังก์ชันที่อัปเกรดเพิ่มมานะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ มุมซ้ายมือด้านบนตรงกลางนี่ครับ ก็ใส่ระบบ ADAS นะครับ กล้องคู่นะครับ สามารถมีเซ็นเซอร์จับวัตถุได้นะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ายกมาจากตัว อาร์ เอส เลยนะครับ มาใส่ให้ใน m i Active แล้วก็ราคาเดิมนะครับ ที่สำคัญนะครับใส่ Paddle Shift มาด้วยนะครับ ขับขี่เปลี่ยนเกียร์ smooth นะครับ ขับสนุกกว่าเดิมแน่นอนครับสำหรับเกียร์ออโต้เครื่อง สองจุดสอง แปด สปีดเนี่ยครับ ไม่ว่าจะเล่นระบบอ่าเกียร์ D ปกติหรือจะเข้าโหมด manual นะครับ ก็สะดวกสบายนะครับ เล่นได้ทั้งหมด สาม ระบบนะครับ เข้า D ปกติบวกลบด้านขวาและ Paddle Shift รับรองว่าขับสนุกแน่นอน และที่ใส่เพิ่มมานะครับ ก็อาจจะมี Adaptive Cruise Control นะครับ นี่ตัวนี้นะครับใส่เพิ่มมาพวงมาลัยฟังก์ชันใกล้เคียงกับตัวท็อปเหมือนเลยนะครับ ต่างนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ในส่วนของอ่าฟังก์ชันตัวนี้ก็เป็นควบคุมหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับ ตัวนี้ก็ยังมีจอมีกล้องหลังเหมือนเช่นเคยมาให้นะครับ ในส่วนของแอร์นะครับด้านหน้าจะเป็นโหมดแบบ manual ครับ แต่ก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ ตามรูปภาพนะครับ บิดนะครับ เป่าอ่าแอร์ตามลักษณะนะครับของร่างกายได้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นควบคุมลมนะครับ ส่วนนี้เป็นความเย็นนะครับ สามารถตั้งระดับได้นะครับ แล้วก็จะมีตัวในส่วนของไล่ฝ้านะครับ อากาศปิดเปิดด้านในด้านนอกในปุ่มนี้นะครับ ในส่วนของฟังก์ชันนะครับ ระบบเบรกไฟเบรกมือไฟฟ้าออโต้โฮลก็มีให้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ใช้งานหมุนนี้ก็ดีเหมือนเช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่าดีไซน์นะครับ ก็ ดีสวยหรูเหมือนเดิมนะครับ ในรุ่นเริ่มต้นก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ ในสเปคเริ่มต้นนะครับแอร์ก็มีทุกตอนนะครับ ตั้งแต่เพดานนะครับอ่าตอนหน้าตอนกลางตอนหลังนะครับ ห้องโดยสารเย็นทั่วแน่นอนครับสำหรับ m i X Active นะครับ ของฟังก์ชันนะครับอ่าตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวควบคุมลมนะครับ ในส่วนของแอร์ด้านหลังนะครับ ปุ่มนี้ก็เป็นปุ่มนะครับ ปรับไฟหน้านะครับ ปรับระดับไฟหน้า ตัวนี้ก็เป็นปุ่ม ดี พี เอฟ นะครับ ของมาตรฐาน Euro ไฟว์นั่นเองนะครับ และในส่วนนี้ก็เป็นปุ่มไฟตัดหมอกครับ ลูกค้าติดเพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปรับกระจกไฟฟ้านะครับ ซ้ายขวานะครับ แล้วก็เป็นระบบควบคุมไฟฟ้ากระจก แล้วก็เซ็นทรัลล็อกทั้งหมดนะครับ ในส่วนนี้ ในส่วนของ ที่เพิ่มมาก็จะมีในเรื่องของอ่าที่ปัดน้ำฝนนะครับ เป็นแบบออโต้แล้วนะครับ ในรุ่นของ m i X Active ใหม่นี้นะครับ เบาะต้องบอกเลยครับว่านั่งสบายมากนะครับ คือห้องโดยสารเนี่ยก็เท่ากับตัวท็อปเลยนะครับ ปรับพวงมาลัยนะครับ ขึ้นลงได้นะครับ ขึ้นลงดึงเข้าดึงออกได้นะครับ รับรองว่าสะดวกสบายในการใช้งานแน่นอนนะครับ ในส่วนของเบาะตอนที่สองนะครับ ไปดูกันเลยครับ ในส่วนของเบาะตอนที่สองนะครับ ก็นั่งสบายเช่นกันนะครับ สามารถปรับระดับได้นะครับ สังเกตจากดูตัวนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวปรับให้ดูนะครับ นี่โอ้โหเอนปรับเอนได้นะครับ ทั้งสองตัวเลยนะครับ ก็เดินทางไกลไม่ต้องห่วงนะครับ โอ้ฟินเลยครับ แอร์ก็มีทุกตอนนะครับ ห้องโดยสารเย็นตลอดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวควบคุมนะครับแอร์ แล้วก็มีไฟตรงคอนโซลกลางด้วยนะครับ ตัวนี้ก็มีช่องจุดชาร์จนะครับ อีกหนึ่งจุดนะครับ และในส่วนของตอนที่สามนะครับ เวลาเข้าไปนั่งก็ไม่ได้ยากครับ เพียงแค่ปลดตัวนี้ครับปึ๊บ มันจะพับอย่างนี้นะครับปึ้ง เดี๋ยวจะขึ้นไปนั่งให้ดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ผมก็สูงประมาณร้อยเจ็ดเจ็ดสิบกว่านะครับ แล้วก็น้ำหนักก็เยอะเหมือนกันนะครับแปดแปดสิบอัพนะครับ ก็ถือว่านั่งได้สบายนะครับ ที่สำคัญนะครับ ปรับเอนได้อีกนะครับสำหรับตอนที่สามมีเชือกกระตุก นี่ผมนั่งตัวนี้ให้ดูครับ โอ้โห ถ้ายิ่งเป็นคนตัวเล็กกว่าผมนะสบายเลยครับ แทบจะหลับได้เลยครับ แอร์ก็มีทุกช่วงนะครับ เหมือนอย่างที่บอก มีที่วางแก้วน้ำนะครับ ทั้งสองด้านเลยนะครับ ทุกทุกตอนนะครับ มีที่วางแก้วหมดเลย สำหรับครอบครัวหรือคนชอบเที่ยว แนะนำเลยครับ MU-X สำหรับคนชอบแคมปิ้งนะครับ สามารถปรับเบาะเป็น one touch ได้นะครับ ก็สามารถปรับเรียบยาวด้วยนะครับ ประโยชน์ของมันไม่ต้องพูดถึงครับ มาดูเลยครับ นี่ครับ เพียงกระตุกเชือกนะครับ ค่อยๆนะครับ แล้วก็พับลงไปนะครับ พับเบาะตอนหน้าไปแล้วนะครับ แล้วพับตอนหลังตอนที่สามอีกที เรียบนะครับกว้างขวางครับ สามารถนอนได้นะครับ แทนเต็นท์ได้เลยนะครับ หรือถ้ามีของมีสัมภาระก็สามารถวางได้เลยนะครับ ไม่โดนแดดไม่โดนฝน ผมว่าเจ๋งเลยนะครับสำหรับการเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะใช้เป็นครอบครัว ใช้เป็นสองคนก็เหมาะทุกทุกอย่างครับ ขึ้นอยู่กับโอกาสนะครับ แล้วก็ไลฟ์สไตล์ในการใช้งานนะครับ ก็มีจุดชาร์จอีกจุดหนึ่งครับด้านหลังนี่มีปลั๊กต่อให้นะครับ มีไฟให้นะครับ การปิดก็ใช้งานก็ไม่ยากครับ แค่นี้เองครับ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ อย่างที่บอกนะครับเมื่อกี้อธิบายด้านในไปว่าที่ปัดน้ำฝนเป็นระบบออโต้นะครับนี่เห็นได้ชัดนะครับ แตกต่างจากชุดเดิมนะครับ ปรับใหม่นะครับ แล้วก็ในส่วนของระบบมาตรฐานที่ Isuzu นะครับใน MU-X ทุกรุ่นมีให้นะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยนะครับ ก็เป็นเป็นดิสหน้าดิสหลังนะครับ มีให้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับเป็น Active เนี่ยเป็นล้อไซส์ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ รัดด้วยยางนะครับ สอง ห้าห้าทับหกสิบห้า อาร์ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ ถือว่าขับขี่ปลอดภัยแน่นอนแก้มยางหนาๆนะครับ นุ่มนะครับ ขับสบาย ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ในส่วนของบันไดข้างก็จะเป็นโทนดำนะครับสำหรับเดิมๆ กระจกข้างก็จะเป็นโทนดำนะครับ เสากลางก็จะเป็นโทนดำด้านนะครับ และในส่วนโช้คนะครับที่สำคัญที่เราเป็นตัวชูโรงเลยนะครับสำหรับตัว สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็อัปเกรดเป็นโช้ค Stiff Flex นะครับขับขี่ปลอดภัยนุ่มนวลกว่าเดิมนะครับเกาะถนนแน่นอนครับ Stiff Flex ครับ โอเค และคันนี้นะครับลูกค้าแต่งเพิ่มนะครับ เป็นชุดแต่งนะครับของ คาโต้นะครับ ก็ในส่วนของ กันชนหน้านะครับ ที่มีเสริมสเกิร์ตเพิ่มมานะครับ ก็ให้ดูอารมณ์สปอร์ตมากขึ้นนะครับ ตัดด้วยสีดำนะครับ ก็ที่แต่งเพิ่มไปจะมีชุดสเกิร์ตหน้านะครับ แล้วก็ในส่วนของ คิ้วซุ้มล้อนะครับ เป็นโทนดำนะครับ จะเหมือนตัว อาร์ เอส เลยครับ แล้วก็มีด้านข้างนี่ครับทั้งสองข้างเลยซุ้มล้อทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ ที่ใส่เพิ่มไป และในส่วนของชาย บันไดข้างนะครับ ก็ติดเพิ่มไปนะครับ เป็นเพจนะครับ ตีว่าเป็น MU-X นะครับ เป็นแบรนด์ของคาโต้นะครับ ของชุดแต่งนั่นเอง ในส่วนของที่อัปเกรดนะครับ ก็จะมี ด้านท้ายอีกนิดนึงนะครับ นี่ เป็นชุดสเกิร์ตนะครับ อีกหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีครอบ ไฟตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ในส่วนของด้านในครับ ก็จะมีในส่วนของที่เพิ่มติดเพิ่มไปนะครับ ก็จะมี ตัว scuff plate นะครับ ตีปั๊มเป็นว่า MU-X นะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ของชุดแต่งเขานะครับ ทั้งหน้าด้านหลังเลยนะครับสี่ชิ้น นี่ นะครับ ส่วนคันนี้นะครับ ลูกค้าอัปเกรดเพิ่มนะครับ เดิมอ่านัว MU-X Active เนี่ยจะเป็นเบาะนะครับผ้านะครับ แต่ว่าเป็นเกรดดีหน่อยนะครับพรีเมียมแบบผ้าเกรดพรีเมียมแต่ลูกค้าอัปเกรดเป็นเบาะหนังนะครับ ตัดด้วยด้ายแดงนะครับ แล้วก็ปักโลโก้ อาร์ เอส นะครับ อีกชุดหนึ่งนะครับ สำหรับนะครับลูกค้าที่สนใจ Isuzu MU-X นะครับรุ่น Active นี่นะครับ ก็สามารถทักทายหรือปรึกษาชุมไว้ก่อนได้นะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจนะครับ ยิ่งอัปเกรดมานะครับ ถือว่าคุ้มค่าราคาเพราะว่าออปชันเนี่ยมากกว่าเดิมหลายหลายอย่างเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าตอบโจทย์นะครับ และรุ่นนี้มีสองสีนะครับ มีสีขาวมุกแล้วก็สีบรอนซ์เงินอีกสีหนึ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของถ้าลูกค้ามีความสนใจนะครับ อยากจะสอบถามชุมก็สามารถทักข้อความนะครับ หรือกดลิงก์หน้าโปรไฟล์มาก็ได้นะครับ หรือติดต่อมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง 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 สาม สี่ เก้า สี่ สอง นะครับ เบอร์ชุมเองนะครับ ชุมประจำอยู่ที่สำนักงานใหญ่สายเอเชียนะครับ อยู่ที่โชว์รูมเฮียซงนะครับ อยู่จังหวัดอยุธยานะครับ ถ้ามีความสนใจรถรุ่นอื่นก็สามารถทักทายสอบถามมาได้นะครับ ในส่วนของ MU-X นะครับมีหลายรุ่นหลายเกรดนะครับออปชั่นก็เพิ่มตามลำดับแต่ละรุ่นไปนะครับต้องบอกว่าคุ้มค่าและตอบโจทย์สำหรับคนที่ชอบรถเจ็ดที่นั่งหรืออเนกประสงค์นั่นเองครับรับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับตอนนี้ชุมทำโปรแบบ ทุกอาชีพเรียกว่าออกได้เกือบหมดเลยนะครับก็แนะนำให้เป็น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับหรือเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทนะครับก็จะได้ รถ Active ตัวนี้ไปใช้นะครับผ่อนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นิดๆนะครับแล้วก็ได้ชุดแต่งนี้ไปด้วยนะครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับถ้าลูกค้ามีความสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ที่ชุมให้ไว้ได้เลยครับหรือไม่ก็ทักข้อความนะครับมาสอบถามโปรโมชั่นกันได้นะครับชุมยินดีให้คำปรึกษานะครับส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับชุมก็มีบริการรถสไลด์นะครับแล้วก็มีไฟแนนซ์ไปทำสัญญาให้ถึงที่นะครับหากลูกค้ามีความสนใจนะครับอยู่ที่ไหนก็สามารถออกรถกับชุมได้นะครับอย่าลืมนะครับฝากโปรโมชั่นนะครับแล้วก็ทักสอบถามชุมมาได้นะครับวันนี้ขอจบคลิปเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ชุมด้วยนะครับสวัสดีครับ